พี่น้อง
สบายดีพี่น้องเอ้ยมอนเพิ่นมาอุดหนุนมันอันน่ะกองละ10ไอ้มอนเออ
มาเล่นนำลูกนำหลานมาอุดหนุนมัน กองละ 10บ่
เด้อเออแม่น อันกอง10,000มันกะพี่น้องเอ้ยนั่นละใหญ่ อันน่ะห่อ5,000ลูก ขายขนมข้าวต้มเด้อพี่น้องเด้อหากออกมาเด้อพี่น้องมักสาลีฮอดเด้อไอ้มอนเด้อ ฮอดแล้ว มักสาลีข้าวเหนียวก็มีเอาสามหมาก20,000ไผอ่อนแล้วบ่
มันเอาไป
ไผอ่อนแล้วเด้อทองเด้อ นั่นเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ไข่ลูกพี่น้องเอ้ยนี่ ไข่ลูกเด็กข้างๆขึ้นเด้อ ยกเบิ่งดูฮะ ทอง เออเอาใส่อีกทองเอาใส่อีกโลด วางลงหลุมก่อนเดี๋ยวเอาไข่ลูกใส่
การใช้ลูกมันมัด
ทานใส่มันหมดไข่เลย เล็กคีบใส่เขานั่น ขายเครื่องคือเก่าเด้อจ้าทางนี้จ้ะเอ้ยหมอนกับมาอุดหนุนขนมสามห่อบ่
มาถูกว่า
เออ
นี่มา
มันขนม
เพื่อจะให้ลูกให้หลาน ถ้าแม่ไข่เอาโต้
มักสาลีเอาบ่มักสาลีสามหมากซาว
เบิ่งกัน
เออ
หาแนวเด็กน้อยมา
เด็กน้อยกินขนมค่ะ
หาแนวเด็กน้อยกิน
เอาข้าวโขบบ่10,000นั่นเด็กน้อยกิน
ออโต้กินบ่ข้าวโพด
กิน
โอ้ยมันแห้งมาก
มันแห้งหมักข้าวโขบเนาะอ้นเนาะอ้น
มัน20,000
คือออกมาซ่าเขาท่าของแก้มอยู่นั่นแขกค่อยมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ค่ะ รถเพิ่นจอดไว้อยู่พุ่นพุ่นเด้ เอ็นนั่นอันนั้นแล้วข่อยบอกนั่น เอ็นข่อยบอกนั่นอันจุ่ม มีนมมันนำไสอยู่ในหั่นนั่นเขาบอกให้ลวกก่อนเด้อแล้วจังอันนั้นใส่
ลวกแล้ว
มึงย่านอันนั้นก่อนเด้อเอ็นกับลูกชิ้นย่างลูกชิ้นก่อนอ้นเด็กน้อยหลาย เขาซื้อให้ลูกเขากิน ให้ลูกเลยแหละ
อันนั้นเลยค่ะ
นี่เยบมาวางพี่ อันน่ะฮะหมักสาลี
โคตรคาเลย
มันเท่านั้นน่ะ โอ้ตายเลยกูเนี่ย
มันก็ว่า
เออ ยังไป น้องเอ้ยคนเด้ เอายังแน่เอาข้าวโขบขนมสามข้าวโขบหนึ่งมันหนึ่งเด้อท้องมัน10,000เด้อ ออกมาอยู่กันข้างนอกพี่น้องเอ้ย เออหมักสาลีเฮากันนี่ อ้าว มื้อนี้ก็มีแขกเพิ่นมายามเพิ่นมาเล่นเฮือนเล่นซานพี่น้องเอ้ย ก็เลยก็ได้ขายแหน่เครื่องก็ มันน่ะซำนี้แหละ เอาแหละเออรีบเอาเด้ออดเอ้ยอ้น อ้นน้อยรีบเอาเด้อนี่เด้อเหลือซำนี้เด้อ
เอาเลยได้ยังบ่ทันได้จ่าย
บ่เออ เหลือแต่อันน่ะเหลืออันเหลือซำนี้บ่เออเหลือ20,000บัดนี้ นางเสิร์ชเอา20เออหมอน10เออ ฮะ ของเจ้า30เออ ใช่ของเจ้าเอา เอ็นนางอ้นน้อยย่างเอ็นนะก่อนเด้ออ้นเด้อ ใส่แล้วนะ ให้มันว่า มันเกิดจุดๆ แล้วจะเอาคืนพริกดุๆ งามบ่เอ็น ข่อยซื้อให้มื้อนี้ฮะ
เออ งาม งาม
หยิบใส่ หยิบใส่ เขาเขียนให้พอได้
บ่
แถมแหน่ ข่อยว่า ร้านข่อยสิเอาไปขายโลเดียวกะแถมข่อยแหน่ ลาวแถมบักหลายๆ หั่น เออ
งาม งาม แต่ว่าสิหยาบกว่าว่านนี่
เนาะ เออ ก็ซ่างมันสิได้จ้ะ
เฮาจามมาหูโลด
เออ
หยาบกว่า
แม่นล่ะเนาะ เออ เออ ทางนั้น
งามแต่แม่น้อยเราซื้อเป็นพี่น้องเลย
เออ
เฮาก็ต้องมองเนี่ย เอ็นมันคือมีแต่เอ็นล้วนๆ มัน
ให้เขาโลด ยังมีแต่เอ็นนั่นนี่สิ เอาซี้นมาแหน่จักหน่อยหนึ่ง เห็นว่ากะ เขาก็เติมซี้นให้ เออ เฮาต้องเว้าได้ อ้นเขาค้า เฮาขาย เฮาบ่เว้าบ่ได้ได้ เฮา
เออ นั่น
อันนี้เฮามีซี้นแหน่ก็โอเคแน่พี่น้องเอ้ย นี่เด้ มีซี้นแหน่ มันจะหอมจวดจวดเนาะบัดนี้เนาะ อุ่นทางนั้นกะเบื้องหลังพี่น้อง เอา เบื้องหลังการถ่ายทำช่องเอ้ยหมอน <laughs> ลูกหลานเพิ่นเต็มเลย มีแต่หลานเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย เออ ลูกหลานยายหมอนเด้อพี่น้องนี่ เอาเหี่ยมาแล้ว ออโต้ขนมนั่น
หลายเท่าไรร้านยายหมอน
ขนมสามข้าวโพดหนึ่ง มัน 10 อันพอบ่นั่น ไอ้หมอน มันน่ะพอบ่ให้หลานนั่น
เออ
เอาอีกกองบ่
ขายขนาดเลยเนาะ
ขาย
มันสิหมดแล้ว มันสิหมดแล้ว เหลือสองกอง
บ่แม่น เหล้าก็หมดแล้ว เงินหมด
เราเลี้ยงหลานนะจ๊ะ หลานเราเต็มอยู่หมด
หลาน หลาน น้องเมฆทาเล็บ น้องเมฆทาเล็บ
น้องเมฆแน่ ยังแน่พี่น้อง หลายคนเด้อพี่น้องเด้อ เบื้องหลังนางอ้นนะเด้อ คอยกันถ่ายนำกันพี่น้อง
เออ เออ ถ่ายก่อน
ไปหับแขก ไปอ้น อ้น พ่อวันนี้ไปหับแขกให้แน่ไป
มันแบบนี้เด้อ มาปิ้ง
โอเค มันเหลืองหมดแล้วนะฮะ
เอามันน่ะหัวหนึ่งเฮาอ่ะ
เอาเปลี่ยนนั่นนะแม่
แล้วมันถิ่มแล้ว
เอาถิ่มแล้วก็มื้อหน้าสิแถมให้เด้อสะเด้อ เออ ติดหนี้เด้อ มื้อหน้าเด้อ
มันเน่า มันเป็นแบบ มันปี มันเป็นแบบ มันเป็นคือข้าวต้มเนี่ย เป็นเมล็ด
เออ
มันเป็นแบบ มันเป็นแบบนั้น มันซ้ำเลยนะ
มันซ้ำบ่
มันเจ็บเจ็บเจ็บ
บ่ หายามัน เอาอันใหม่ เบิ่งเลยเด้อขนม เออ ละ ของซื้อของขายเฮาพี่น้องเอ้ย มักสาลีอ้น ได้ข้าวเหนียวก็มี
เอาอีกแล้ว ยังบ่ได้ขายซ้ำ ข้าวเหนียวบ่
บ่ได้ขายนี่ข้าวเหนียว นี่ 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 อาสาหมากซาว เฒ่าเลือกเอาโลด หมากใหญ่ๆ ใหญ่ๆ เลือกเอา
แล้วก็ข้าวเหนียวบ่
นี่ข้าวเหนียว นี่ นี่ นี่ข้าวเหนียว นี่ อันนี้ข้าวเหนียว นี่
ยังบ่ทันได้ขายซ้ำ
นี่ข้าวเหนียวขายแล้ว
ไรสิเบิดจะกิน
จะกินไรสิเบิดแล้ว เลือกเอา หมากใหญ่ๆ
อุดหนุนแหละ เราก็อุดหนุนเฮา แต่ละมื้อเฮาก็อุดหนุนเรา
เบิด เจ้าก็กำไร เจ้าก็เบิด
หมดคือกันหมดเลย เฮาอะนะคนละ40เฮานั่น เออ
จ้าจ้า
มาแล้วบักหน้า เงินทอนเด้อบักหน้าบ่ให้นะ <laughs> เออ จะน้อยจึงถามเงินทอนนะ มันบ่ถามบ่ได้
บ่ให้ได้
เออ นี่ได้ข้าวเหนียวอ้นนี่ เออ อันนั้นก็ข้าวเหนียวนี่ เออ เอา 20,000 30 เนาะ เอ <laughs> ซื้อเลยพี่น้อง เพิ่นยังเอา ย่างไว้แล้วเขาสั่ง เขาสั่งอันนั้นเอ็นเอิ้นน่ะ อ่ะ พริกแล้วเด้อทองเด้อ เอาทองไข่ลูก เอาได้ทอง โอเค พี่น้องเอ้ย นั่นนี่แหละ ของซื้อของขายพี่น้อง แม่น้อยก็มีแขกมาเฮือนมาซาน นางเสิร์ชเพิ่นมาเล่นนำ เพิ่นเจ้เสิร์ชเพิ่นมาเล่นนำแม่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ ดนแล้วบ่ได้พ้อหน้ากัน เพิ่นก็มาเล่นนำเนาะ ก็มีซุมแซวหน่อยนึง เจ้เสิร์ชคนงามซุมแซวหน่อยนึง <laughs> มาเล่นนำพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้พ้อกัน 4-5 เดือนบ่เนาะ
เออ ประมาณแม่นแล้ว
4-5 เดือนเนาะ เพิ่นมากับครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย ลูกหลานเพิ่น ลูกสาวเพิ่นก็มาหลายคน ครอบครัว มีอ้น มีข่อย มีอันหยัง อันหยังกันหน้า นั่งเล่นนำกัน นั่งนะไม่หับแขกให้แน่นะ ไปจ่มให้ลูกก่อนทางนี้ก็ <laughs> มีซุมแซวน้อยหนึ่งนะจ้า บ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตามฮีตคองประเพณีลาวก็แขกคนมาเฮือนก็ฮับเหล้าฮับเบียร์ได้พี่น้องเอ้ย เออ น่ะข้าวโขบ ข้าวโขบ ฮับมาคือกันได้อันนั้นก็
ไอ้เล่คือยังบ่
ซื้อเอา เออ น่ะ คนไทยเฮ็ด แซ่บอยู่บ่เลย เออ แซ่บบ่ข้าวโขบนั่น
แซ่บอยู่
น้ำข่อยบ่มีเลยค่ะ อ้นเลย น้ำกินบ่มี ไปซื้อกินก่อน ข้อยก็ไปซื้อเอาเลย เราบ่มาส่ง เรายังบ่มาส่ง อะไรนะ
แต่ว่าแผ่นใหญ่มันแซ่บกว่า
โอเคเด้อจ้า พี่น้อง บัดนี้แม่น้อยลาไปก่อนเด้อ คลิปนี้เด้อ พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า